ค่ะ สวัสดีค่ะ เอเองนะคะ จากโชว์รูมสมิธฮอนด้ายูสคาร์สาขาพัฒนาการรถใช้แล้วคุณภาพดีค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เอมีรถ Honda Accord ค่ะ รุ่น สองจุดศูนย์ นะคะ EL ปี สองพันสิบสาม นะคะ หรือว่า Gen เก้า นะคะ มาแนะนำลูกค้าค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่หาโฉมนี้เนี่ย เอบอกเลยค่ะว่าคันนี้เอแนะนำเลยนะคะ รถสวยสภาพดีค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาพิเศษนะคะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ยังไงลูกค้าสนใจสามารถโทรติดต่อเอได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเอจะพาลูกค้ามาชมตัวรถรอบๆคันกันก่อนนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูตัวรถรอบๆคันกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยก็ทางโชว์รูมนะคะ มีการปรับสภาพทำความสะอาดนะคะ ตรวจเช็คมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟอันนี้ก็จะเป็นไฟเดิมๆของเขาเลยนะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าแบบเราเห็นไฟใหม่ๆเนี่ยก็คือแปลว่ารถเนี่ยมีการเปลี่ยนไฟด้านหน้ามานะคะ อันนี้ก็คือยังเป็นไฟเดิมๆของเขาอยู่นะคะ โฉม Gen เก้า นะคะ ออปชั่นครบเลย ถ้าเป็นรถสีบรอนซ์เงินเนี่ยภายในจะเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวเอจะพาดูภายในอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันก่อนนะคะ คันนี้ลูกค้าไปติดตั้งเซ็นเซอร์หลังมาให้ สี่ จุดนะคะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยบอกเลยค่ะว่าถูกมากๆเลยนะคะ ห้องสัมภาระด้านท้ายนะคะ ก็สวยสะอาดนะคะ ลูกค้าดูแลรถดี ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงก็ครบเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นยางอะไหล่นะคะ เครื่องมือแม่แรงนะคะ ครบค่ะ เบาะด้านหลังก็พับได้นะคะ มันจะมีตัวดึงนะคะ ดึงเบาะตรงนี้นะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของตัวพับเบาะนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างค่ะสำหรับด้านในเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเลยค่ะ แล้วก็ภายในของเขาก็จะมีการตกแต่งลายไม้ด้วยนะคะ อย่างด้านข้างอันนี้ก็จะมีการตกแต่งลายไม้ มีตัวม่านนะคะ ด้านข้างขึ้นมาให้นะคะสำหรับเบาะด้านหลังนะคะ มีแอร์ด้านหลังมาให้นะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ นั่งสบาย เบาะของเขาก็สะอาดเลยนะคะ ไม่มีรอยขาดเลย ส่วนเบาะด้านข้างๆคนขับนะคะ ก็จะมีปุ่มนะคะสำหรับคนที่นั่งด้านหลังนะคะ เอาไว้เลื่อนนะคะ ปรับเบาะได้เลยอันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะเดี๋ยวพาชมออปชันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประตูด้านหน้าฝั่งคนขับนะคะ จะมีปุ่ม Memory Seat นะคะ หรือว่าล็อกท่านั่งได้สองท่านั่งนะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้ มีระบบตัวโหมด Econ นะคะ โหมด Econ ก็จะเป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันก็ครบเลยนะคะ มีปุ่มรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ได้นะคะ ขวามือก็จะเป็นระบบ Cruise Control ระบบล็อกความเร็วออโต้ ซ้ายมือนี้จะเป็นปุ่ม control เครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเอ๋ สตาร์ทรถนะคะ ภายในของเขาสวยสะอาดมากๆเลยนะคะ ตกแต่งลายไม้นี่สวยหรูหรามากๆเลย จะบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถสองมือแล้วนะคะ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยใช้รถดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไมล์น้อยด้วยค่ะ ไมล์เนี่ยวิ่งไปที่ แสน หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันกิโลนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันกิโลไมล์อ่าปีสองพันสิบสามถือว่าไมล์น้อยนะคะ ใช้งานน้อย คอนโซลตกแต่งลายไม้นะคะ หน้าจอก็จะเป็น มีเครื่องเสียงนะคะก็จะเล่นเป็นพวก ซี ดี ได้นะคะ ยู เอส บี ได้นะคะ เอฟ เอ็ม แล้วก็สามารถกดพวกสัมผัสอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็เล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี นะคะ iPod เชื่อมต่อบลูทูธได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แอร์ก็จะเป็น แอร์ออโต้นะคะ ส่วนจอด้านบนนะคะจะเป็นตัว โชว์กล้องหลังนะคะ ลูกค้าสนใจรีบเข้ามาดูนะคะคันตอนนี้มีคันนี้เข้ามาคันเดียวเลย สภาพสวยมากๆ เครื่องก็ดีด้วยนะคะ ลูกค้าเนี่ยเอารถเข้าเช็คระยะที่ศูนย์เนี่ยครบเลยนะคะ ประวัติดีค่ะค่ะนี้จะเป็นหน้าห้องเครื่องนะคะ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆเลยนะคะ อันนี้คือรถไม่มีชนนะคะ ตัวถังเดิมๆหมดค่ะ ที่โชว์รูมนี่คือคัดรถมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ชนหนักไม่มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะก็เอพาชมรถคันนี้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับลูกค้านะคะ ท่านใดที่ มองหารถ Honda Accord นะโฉม Gen เก้า นะคะ ตัวก่อน Minor Change เนี่ยราคาเบาๆเอก็แนะนำคันนี้เลย บอกเลยค่ะว่าเครื่องยนต์ดีนะคะ ภายในดีมากๆ แล้วก็ประวัติดีค่ะ ไม่มีชนหนักนะคะ รับประกันเลยนะคะ แล้วก็ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวเช็คประวัติได้ของเราเป็นศูนย์โชว์รูม Honda นะคะ จำหน่ายโดยโชว์รูม Honda พัฒนาการนะคะ รถทุกคันเนี่ยผ่านการตรวจเช็คมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าต้องการสอบถามข้อมูลการจัดไฟแนนซ์เบื้องต้นก็โทรติดต่อเอได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง แปด สี่ สอง หนึ่ง นะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเอขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ